สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยคนอินดี้คือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้ ออกมาหน้าพี่น้องเลยมาหน้าไอดอนเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศอยู่ไหนเบิ่งดอกพี่น้องเลย ออกมาเด่นกับ ไอ้ไอ้เนาะ ไอ้คำซีไอ้ คำแสง คำผึ่ง อยู่นี่เบิดเนาะทุกคน มาถ่ายบรรยากาศอยู่ไหนเบิ่งอีกคือเก่า โอ้บรรยากาศทุกคน บรรยากาศช่วงแรงๆทุกคนเดี๋ยวจะพาไป เบิ่งเขาไอดอนก่อนเนาะตอนนี้งามแห้งเนาะ
ถ้ากูเก่าอยู่ข้างหลังเนาะ
งามก็เข้าตั้งหลังครับ เข้าตั้งหลังมันท่านได้ถอกตีว่าท่านได้ม่านสัมบ่จัก
เออสบายดีเด้อพี่น้อง
นี่ไอดอนพี่น้องเอ้ย เป็นออกมาหน้า มาเดี๋ยวไปรีวิว เขาหน้าไอดอนให้พี่น้องเบิ่งก่อน ไปสิไปถ่ายบรรยากาศ ในเถียงให้เบิ่งนะทุกคน ว่ามีไผแน่ นี่ทุกคน เขาหน้าไอดอนเนาะ ถอกเลยพี่น้องเอ้ย พู งามคักอลี สูงคักเนาะพู บ่มีหญ้าบ่มียุง เกิดพร้อมเพียงเฮียงหนากันอีดี ป๊าดทีโต เปรียบเทียบกับเขาอยู่ในหน้าบ่น้อยเนี่ยบ่ได้เลยพี่น้อง งามกว่าเขาดำดำเนาะ เขาดำหน้าบ่น้อยอ่ะโอ้ยเพียลง บ่งามเนาะ ตอนนี้ผู้ เขาเริ่มถอกแล้ว เกี่ยวกระจีเลยทุกคนเลย พูด เขียวงามเนาะ แถวนั้นก็งามคือกันเนาะแถวลงไปดุมปุ๊ หน้าเขาเจ้าก็ดี หน้าแถวนี้มันเป็นหน้า น้ำบ่ถ่อมนะทุกคน เขางามดิ เราแล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็บริบัติมันคักเนาะซึ่ง ฉีดยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้าอีกเนาะ ก็เลยได้มางามจำนี้เนาะทุกคน ลุ้นกันว่าปีนี้ ปีนี้สิมานบ่ทุกปีเห็น บ่เกินสี่สิบเนาะ สี่สิบกว่านี่แหละบ่ถึงห้าสิบจักเทื่อ แต่ละปีมันบ่ค่อยงามปานใด ปีนี้เราอัน ตั้งใจเนาะ คุมหญ้า บริบัติมัน เด้บรรยากาศยามแลง ออกมาแต่บ้านอยู่บ้านก็ หลายคนเติบเนาะทุกคน อยู่เฮือนก็เอื้อยลัดสาวน้อยกับ มาเด่นเนาะ อยู่กัน คืนนี้กับ นอนอยู่บ้านเนาะมื้อแลงนี่เฮามานอนนี่แหละทุกคน มานอนเด่นกับ ทีมงานอ้ายเพิ่น <laughs>
ว่ากรุงเทพมาแล้ว
มาศูนย์บรรเทาทุกข์ก่อน นี่
เนี่ย
ฮะ
วันไหนกลับ
พรุ่งนี้มื้ออื่นมื้อฮือ
มือมือกลับบ่
แม่นผู้บ่าวกรุงเทพ นี่ทุกคนเลย
ไก่นะผู้บ่าวกรุงเทพ
อันนี้คือเปรียบเสมือนอันศูนย์บรรเทาทุกข์ หลายๆคนมาร่วมกันเนาะ
กูถ่ายคลิปอีหยังวะ
ฮะ
แท็กซี่ลินเกมยังมื้อนี้
บดินดอก
ลินแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวนะ <laughs> มันคำเลย
สบายดีสบายดีพี่น้อง
นี่เด้อทุกคนเด้อ
ดีเด้อ
มาแต่ใช้นี่ผู้ว่า
มาถ่ายบรรยากาศ
เขามา
กรุงเทพ
นะ
อยู่ศูนย์บรรเทาทุกข์แหละน้ำมากไอ้ผึ่งหมู่บ้านนี่
มาเด่นน้ำนี่แหละเมื่อคืนนี่ก็ยังมาอยู่แต่ว่าโอ้ยคนคือสิหลายก็เลยแบบ
คือมากขึ้น
กินแล้วเขา
โอ้มึงผูกเขากลางเต็นท์นอนผืนก็คือคือโคง
มือใหม่ซะ
กูว่าสำ
<laughs> งานเอาเอาเต็นท์มาป่ะ
กูว่าสำนักเขานอนเขามา
เนี่ย
โอ้เต็นท์นี่
มาแจ้งนะเมื่อคืนนี่เขาเอาลงไปแก้วนอนนั่น
ผมเพิ่นมาก ที่
เออ
สี่ห้าโมงผมไปจัก
สบายดีเด้อ
จะพากันมาแต่ตอนใด
บัดเจ้ามาผัดปลารดกะจักอยู่ไสเบิด
เอียง
ปลารถ
ขายเบิดแล้วเบิ่ง
ไม่ใช่ปลารถตากแหง
ว่าสิมาตากปลารด
ไฟไหลประหลด
ว่าจะกินปิ้งปลารถตากแหง
ถามมันแดดถามพายุมาเราที่สิได้ ปลารด
นี่แหละทุกคน
เขาเขาสิเบ็ดคักอันนี้ปลารดเนาะมันบ่ได้กินเบ็ดดอกมันตอดกินแล้วก็
ทีมงาน
บ่ถามพายุมันมา
เด็กๆบ้านต่างๆก็มาโฮมอยู่นี่ทุกคนบัดทุกคนเนาะ
สวัสดีเด้อ
กำลังเมื่อ
หิวเข่าวน้ำมันตะพายเพื่อน
น้องปอน้องอู กินยังนี่เมนู
อันนี้ต้มน้ำปรุงเอาซื่อ
<laughs> ปลาดุกบอลอน <laughs> ปลาดุกไอดอนมานี่ดื้อปลาดุกสื่อ
ๆรู้ไอ้นอนเนี่ย
ลูกนี่แหละลูกน้องนี่แหละ
โอ้ นี่แหละเนาะที่เพิ่ง
นี่นะ เราอะ
<laughs> ปลากินแต่ปลาแต่ปูเบิดมือ
ซื้อมาทอดถูก
<laughs>
ศูนย์บำ
เบิดปลาเลยกบเบิดกบเลยปลาอยู่นี่นะ
ศูนย์บำบัดมีแต่ป้ากับกบ
ทุกคน
แต่แรกนี่มี ซื้อมีมาหมามาไหวแต่แรก
อาหารสันเดิดนะ
แม่
เด็กเซน
ว้าเถอะ
อ่าน้องหวังอย่างไร
มาอะไรจากมือเลยอันนี้ไอ้แสง
สามคืนเลยเด้
สามบ่ สามคืนเลยบ่
แม่นต่อสิสามเนาะ
อืมฟ้ามึงขึ้นแมลงขึ้นซีซี
เออ ก็พออยู่อยู่เนาะ
พออยู่
พออยู่
มีกินแล้วพออยู่
<laughs> มันยากมามีเด้
น้องป่ายดอนเด้
แม่กินก็อยู่ต่อหน้า
แม่มายังบ่เห็นกับลุงกับน้องนี่เลย
อืมบ่ได้เคยอยู่อันในเมืองไหนทุกคนเลยอยากยังก็ต้องได้เฮ็ดเองคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ
อยู่ในเมืองมีแต่แน่นใส่แต่ตลาดกับห้านค้าเลย
อืม
แนวเดียวเลย
โอ้ตายมันใส่
อยู่นี่แน่นใส่แต่น้อง
อยู่นี่แนมใส่แต่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้ ไปอัน รีวิวหน้าก่อน
บางแต่แจ้งยอดนี่นี่นี่คือยังหรือต่างที่
อันนี้สิไปรีวิวอันที่ดินเนาะทุกคน ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังหรอกซื้อใบก็ดิ บ่ได้ว่า พูดละนี่เงินปีหน้าปีไหนได้สิมาอ้อมหัวเนาะ อ้อมหัวแล้วก็ อ้อมดีๆนะทุกคนแล้วก็ อยากปลูกสิ่งปลูกของเนาะ ไว้ในหน้าในพื้นที่เฮานี่แหละ อะไร งัวกินข้าววะนี่ ป๊าดเบิดเป็นไห้ พี่ ไห้หน้าตัวนี้งัวกินเนาะทุกคน บ่ได้ว่า บางแผนเนาะ ปีหน้าปีไหน สิมาอ้อมหัว อ้อมหัวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ กระถาเบิ่งอีก พี่น้องเลย ปีหน้าปีไหนพู้นแหละ นี่พื้นที่ดินเฮา จากแน่น ความคิดว่าน้อยที่ซื้อดินตัวนี้เนาะทุกคน ว่าอยากเฮ็ดเป็น บ้านสวนเนาะ เป็นบ้านสวนเป็น บ่อนปลูก เครื่องปลูกของ เป็นโคกหนองนาจังซี่เนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา นี่ บริเวณนี้แหละทุกคนเลยพื้นที่ก็ หลายเติบเนาะ พื้นที่แถวป่านี่สิเป็นดินเพียงไปเลยเนาะ เป็นดินเพียงไปเลยแถวนี้ก็จะเป็นดินนา นี่ เขาก็งามเติบอยู่นี่นี่ก็ได้ ให้หน่อยๆเนาะ นี่แหละทุกคนเลย อยากเฮ็ดเป็นบ่อน เป็นสวนเนาะแต่กะ เฮ็ดเป็นบ่อนพัก เล็กๆน้อยๆ ปลูกเครื่องปลูกของ ไปได้ เอฟ ซี อยากมาเด่นน้ำ มาพักเช่าอยู่นี่เนาะทุกคน นี่ความคิด แต่ตอนนี้คือ ยังว่าท่านมีงบอยู่ทุกคนเลย ถ้ามีงบก่อน จะเฮ็ดเป็นบ้าน บ้านสวนเป็นห้องพัก ปลูกเครื่องปลูกของ เจาะน้ำแล้วก็ เฮ็ดน้องเลี้ยงปลาเนาะ ซื้อโซลาร์เซลล์คือไอดอนมาใส่ น้ำ ปุ่นแล้วมีงบปุ่นแล้วพี่น้อง นี่นะพื้นที่ฮะ เป็นพื้นที่เพียงเนาะ แถวนี้จะเป็นดินทรายเบิดทุกคนเลย แค่นี้เป็น ดินทราย นี่ เป็นพื้นที่ดินทรายเบิดผิวผิวหนาไหม ขุดก็ง่าย แต่มันจะมีป่าหกแน่ เฮาบ่ทันอัน ทางมันเนาะ ข้างในก็มีพวกกอนหมอกกอนไม้หาหน่อไม้ก็ได้เนาะ กอนไม้ก็มี พื้นที่กว้างเติบเลย พี่น้องเอ้ย คันออกหัวก็คือสิเบิดหลายเติบอยู่ เฮ็ดดีๆนี่ วางแผนพุ่นละ อนาคตข้างหน้าพุ่นแหละทุกคนเลย อยากเฮ็ดเป็นบ้านสวนเป็นบ่อนพักผ่อนเนาะ มันบ่ไกลจากบ้านบ่าวน้อยเนาะทุกคน เพิ่งพี่น้องก่อนหน่อไม้ อันนี้ในดินบ่าวน้อยเองเนี่ย นี่ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยคือมันใหญ่คักแท้หู เห็นบ่หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ป่าด้วย หน่อไม้อัน เขาเอิ้นหน่อไม้หยังวะ หน่อไม้ป่าแหละ นี่ กอหน่อไม้ก็มีอยู่ แถวแคมก็มีกอหน่อไม้ให้หา กอหน่อไม้นี่เฮาสิปะเนาะเพราะว่าเฮาสิปะแม่น ไว้เป็นบ่อนหาหน่อไม้ นี่ อันนี้มันอยู่ในดินเฮาเบิดแหละทุกคนเลย เฮาบ่ทันได้มายามฝนจักเทื่อ พี่ ข้างในก็เป็นกอหน่อไม้เลยทุกคนเลย อืม เห็นบ่มีป่า มีป่าหน่อไม้ให้หานำอีก เอ้า รีวิวให้ทุกคนเบิ่งโลดนะ เออ สมบัติพื้นที่ป่าเนาะ แถวนี้ เฮาสิ บ่เฮ็ดหยังเนาะแถวนี้ป่ามันเป็นป่า เป็นธรรมชาติเลย นี่ไว้หาหน่อหมอกหน่อไม้ นี่ ทุกคนเลย เป็นพื้นที่ป่า กอหน่อไม้เนาะ แต่นั่นก็จะเป็นเขตแดน เขตแดน ห้องน้ำเนาะ นี่ เพื่อไอซีมาหาหน่อไม้หาอยู่นี่บ่จัก มีกอทำไมหาอีกได้ทุกคนโอ้ มีมิมเด้อมีมิมเซย โอ้มาเอามิมก่อนนะ เห็นนะทุกคนไอ้น้ำผึ้ง มา วิวข้างนี้ก็จะเป็น คอกงัวเนาะ คอกงัวไอดอน บ่อนนี้จะเป็นไหหน้าเก่าไหหน้าเหือครับ นี่ เป็นบ่อนเลี้ยงงัวเนาะ ที่บ่น้อยเข้าไปเลาะบางอย่างนี่เป็นปลาตัวนี้นะทุกคน มันจะมีกอหน่อไม้ กอหน่อไม้หลายครับอยู่แถวแคมป์ป่า อืม นี่ทุกคนบรรยากาศ อยู่ที่ดินฮะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็น กว้างเดิมเนาะเฮ็ดหยังก็ได้เนาะทุกคนอยู่นี่ ซึ่ง เขาเฮ็ดบ่อนอันนี้ ก็พอเลยนะทุกคนบ่หาแต่ไปเฮ็ดอยู่ในป่าก็ยังพอเลยเนาะพื้นที่ พื้นที่ใหญ่แฮงเนาะ ประมาณเฮกตาร์ปลายเนาะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางเมตรบ่ นี่แหละทุกคน บ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนไอ้ดอนเป็นเห็ดของงัว บ่อนเลี้ยงงัวเพิ่นเนาะ ก็เป็นดินที่เชื่อมต่อดินกับ ดินในซุกเด้อเนาะทุกคนที่เราซื้อใบ เป็นดินหน้าเฮา ต่อกัน คันว่าใหญ่มาอยู่นี่ก็โอ้ยหลายครอบครัวก็อยู่ได้เนาะทุกคนเพราะว่ามันใหญ่เนาะ อยู่นี่ก็สิมีกอหน่อไม้นำ กอหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะ นี่ ก็สิเป็นกอหน่อไม้เฮาคือกันเนาะทุกคน โอ้ตัดอันตอกอยู่นี่ก็ได้ได้นี่ เห็นบ่ ส่วนสิเป็น กอหน่อไม้ไผ่บ้าน ซึ่งมันก็อยู่ในดินเฮานี่แหละทุกคนก็เป็นของเฮาแหละเนาะ เอามาตัดไม้ตัดหยังตัดอยู่นี่ก็ได้ ตัดพื้นตัดดัวก็ตัดอยู่ข้างในก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นดินของเฮาเองนะ อยากตัดพื้นตัดหยังเพราะว่ามันเป็น ดินป่าเนาะ ป่าใหม่ บรรยากาศก็ เงียบอยู่เนาะทุกคน เพราะมันไกลเส้นไกลทางเติบอยู่ เหมาะสำหรับ คนมักเงียบนะ ตำสีอยู่เนาะทุกคนอยู่น่ะ แต่ตอนนี้มันยัง บ่ทันมีไฟฟ้าเนาะ ยังทันได้เอาไฟฟ้าเข้าอยู่พี่น้อง ถ้ามีงบมีหยังพุ่นละ ปีหน้าปีไหน เอาไฟฟ้าเข้าแล้วก็เจาะน้ำ อ้อมหัว <laughs> นี่แหละทุกคน เฮ็ดให้มันน่าอยู่ขึ้น อนาคตข้างหน้าพุ่นแหละ แต่ว่า บ่ได้คิดว่าตัดสินใจถูกแล้วเนาะที่ตัดสินใจซื้อดิน ตัวนี้เนาะทุกคน มันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่บ่ได้เก็บ หลายปีก็สิได้ให้ได้ ก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่า คิดเห็น คิดเห็นบ้านตัวเองเนาะมันได้ข้ามน้ำข้ามในเนาะทุกคน มันอยากข้ามน้ำข้ามใน อยากมีที่ดิน อยู่นอกทางคือหมู่คือคูเนาะ ไปมามันดินต่อแผ่นมันก็สิสบายสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่า ก็ได้อยาก มีดินอยู่ข้างนอก จั่งซี้แหละทุกคนในอนาคตก็อยาก มี บ้านอยู่นี่เนาะ เป็นบ้านสวนจั่งซี้เนาะ บ้านบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าเฮ็ดเป็นบ่อนอยู่บ่อนเซา ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกต้นหมอกต้นไม้กินหมากเนาะทุกคนเนาะปลูกได้เบิด ยามหมู่คู่มาเด่นมายาม ก็มาสะดวกสบาย เอฟ ซี อยากมา หาก็สะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยต้นไม้ใหญ่อิหยังก็หลายเติบเลยทุกคน ต้นอันย่าง ต้นมักบกก็ยังมี ต้นไม้ใหญ่ หลายต้นนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวมันน่าจะสิก็รีวิวไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ โครงการ สิตั้งชื่อคลิปว่า <laughs> ตั้งชื่อคลิปว่าอันแผนการโคกหนองนา หรือว่าบ้านสวนเนาะทุกคนนี่แหละอยู่ที่ดินเฮา เป้าหมายที่อยากเฮ็ดต่อไปมีเงินมีคำพู้นแหละ อนาคตข้างหน้าเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปนี้มาแล้วก็สิ ขอตัวลาไปก่อนนะเนาะทุกคน บ๊ายบายฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ